เด็กๆ <laughs> กำลังสนุกกับการเหมือนเหมือนกระจกไหมลูก <laughs> โอ้ เห็นเงาตัวเองดิกดุกดิกดุกดิกเลยนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เป็นวันหยุดชดเชยนะคะ นี่สองสาวพี่เชอมีกับน้องมินดาค่ะ จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวกันที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามน้องๆไว้ด้วยนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่เพลาเพลินค่ะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งของจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ที่นี่เป็นแหล่งปลูกดอกไม้ของอีสานใต้ค่ะ และก็ยังเป็นศูนย์การเรียนรู้ต่างๆด้วยนะ ด้านในจะงดงามแค่ไหนเดี๋ยวตามสองสาวไปเที่ยวกันเลยค่ะ ตอนนี้พ่อกำลังซื้อตั๋วเข้าไปด้านในอยู่นะคะ ผู้ใหญ่เสียคนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ส่วนเด็กๆที่สูงไม่เกินเก้าสิบเซนติเมตรเข้าฟรีค่ะ
พาน้องมินดาไปค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาโซนด้านในแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาเด็กๆไปชมดอกไม้นานาพันธุ์นะคะ เขาบอกว่ามีหกโรงเรือนด้วยกันค่ะ พ่อไปเข้าห้องน้ำลูกมารอพ่อตรงนี้นะคะ มาค่ะเด็กๆมาเลยค่ะ โอ้ <laughs> โอ้ มินดากระโดดตุ้มเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรถไปกันนะคะ ไปค่ะพี่เชอมี ไปเลย น้องมินดาล่ะ อามินดาขึ้นไปเลยค่ะ พ่อ <laughs> โอ้มินดาปีนขึ้นเลย
ที่นี่พื้นที่ค่อนข้างกว้างนะคะ เราจะขึ้นรถรางที่มีไว้บริการนะคะ พานักท่องเที่ยวเนี่ยเที่ยวรอบๆเลยค่ะ นี่ค่ะพี่คนขับนะก็จะเป็นไกด์ด้วยนะ คอยอธิบายให้เราฟังด้วยว่าตรงจุดนี้คืออะไรอะไรนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าที่นี่เป็นทั้งที่ท่องเที่ยวแล้วก็ศูนย์การเรียนรู้นะคะ ก็จะมีจุดสปาเอาไว้นวดผ่อนคลายด้วยนะ แล้วก็มีกิจกรรม adventure นะคะสำหรับแบบว่ามาเป็นกรุ๊ปทัวร์นะคะ ดูเนี่ยค่ะตรงแม่น้ำนี้จะมีสะพานโหนนะคะ นี่เลย ถ้าใครมาเป็นหมู่คณะนะมาเล่นกันได้เลยค่ะสนุกสนุก แต่ว่าเรามีเด็กมาด้วยนะคะ ดูนี่ค่ะเด็กๆของเรา <laughs> เอาเป็นว่าวันนี้นะ เดี๋ยวสองสาวจะพาเที่ยวชมความงดงามของด้านในดีกว่าค่ะ ตอนนี้เราก็เลี้ยวเข้ามาโซนด้านในนะคะ จะเห็นว่าด้านในนะ ถูกจัดสรรตกแต่งไว้อย่างดีเลยค่ะ ดูร่มรื่นแล้วก็น่าเดินเที่ยวชมมากๆเลยค่ะ
นี่ไดโนเสาร์ยิ้มแฉ่งเลย <laughs> นี่เชอมีดู โอ
ถัดมาโซนนี้นะคะจะเป็นโซนที่สามค่ะ
้
ด้านขวามือของลูกค้าค่ะ จะ
ด้านนี้จะเป็นโรงข้าวนะคะ ไว้ทำกิจกรรมต่างๆ เกี่ยวกับการปลูกข้าวทำนาค่ะ
มาเร็วค่ะ
ตรงนี้จะเป็นจุดที่รวบรวมตำรับยาสมุนไพรไทยค่ะ
ไปดูสิคะเขาทำอะไรกันด้านในเอ่ย ไปดูสิคะป่ะ
เราเข้ามาด้านในกันแล้วค่ะ ดูสิคะตกแต่งไว้อย่างสวยงามมากค่ะ แล้วก็ให้ความรู้เรื่องยาไว้ทุกจุดทุกมุมเลยนะคะ
เนี่ยค่ะเป็นเครื่องบดยาสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเอาพวกยาเนี่ยเห็นไหม
แรงนะผมกินออกแล้ว
เอาใส่เนี่ยค่ะแล้วก็กิ้งไปกิ้งมาดูสิกว่าจะได้ยานะลูก โอ้โหสุดยอดเลยค่ะคนสมัยก่อนดูพ่อดูพ่อ <laughs> นี่นี่นี่อันนี้จะตาช่างยา
ปินโต
<laughs> เนี่ยลูกตาช่างสมัยก่อนโอ้อันนี้เช่นหมากหรือเปล่าเนี่ยที่ใส่หมากใส่ยา
ดูปินโตเลย
โอ้นี่ปิ่นโตนะคะ
มะพร้าวมะพร้าวมะพร้าว
ดูเด็กๆ
อันนี้กระต่ายมะพร้าวของแท้
<laughs> นี่ไงเนี่ยกระต่ายขูดมะพร้าวลูก <laughs> นี่ไม่มีให้ดูแล้วนะสมัยเนี้ยดู
อุ้ยนี่ตะเกียงเจ้าพายุ
กระต่ายขูดมะพร้าวนะคะเด็กๆไหนอันนี้ตะเกียงไหนดูซินี่ตะเกียง
ตะเกียงเจ้าพายุ
โซนนี้จะเป็นพวกข่าตะไคร้มะกรูดหอมกระเทียมนะคะ เป็นของที่ต้องอยู่ในครัวเลยนะคะ แต่ว่าเป็นยาได้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องทดลองสมุนไพรอโรคยานะคะ นี่เขาจัดไว้อย่างดีเลยอะให้ความรู้รายละเอียดได้ดีมากๆเลยนะ ถ้าเด็กๆมาทัศนศึกษานะคะ จะได้ความรู้กลับไปเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปจุดต่อไปกันค่ะ
อ่าขึ้นหน้าเลยค่ะลูกขึ้นหน้าเลย
เดี๋ยวจุดต่อไปเราจะไปสักการะพระธาตุเขี้ยวแก้วจำลองกันนะคะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่ค่ะ นี่ค่ะถึงแล้ว
เข้าไปสักการะองค์พระธาตุนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปสักการะพระธาตุเขี้ยวแก้วกันนะคะ
วันนี้อากาศดีมากๆค่ะ แดดไม่แรงมากนะ เที่ยวได้สบายเลยค่ะ ไม่ร้อนเลย นี่คือองค์พระธาตุเขี้ยวแก้วจำลองนะคะ ที่ประดิษฐานอยู่ด้านในค่ะ นี่ก็เป็นคาถาบูชาค่ะ เดี๋ยวเราพาเด็กๆไหว้กันนะ
หนึ่ง สอง สามเก่งมากสาธุ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปดูโซนดอกไม้กันต่อนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆเราอยู่โซนด้านหน้านะคะเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูด้านในนะคะจะเป็นโรงเรือนหกโรงเรือนค่ะจะมีดอกไม้เยอะแยะมากมายเดี๋ยวพาเด็กๆไปดูกันนะคะ พี่เชอมีกับพ่อเข้าไปก่อนแล้วค่ะ
พี่เจี๊ยบ โห
โอ้ด้านในสวยมากเลยน้องมินดาไปดูสิคะ ดูสิคะเร็วเลย นี่ค่ะจะเป็นรูปของพ่อหลวงรอเก้านะคะ อ่ามีช้างดอกไม้สวยงามมากเลยอะเด็กๆมานี่เร็วลูก โอ้โหนี่ช้างสวยงามมากเลยนะคะ อยู่ตรงรูปของพ่อหลวงรอเก้านี่เองค่ะ นี่ค่ะจะพาเพื่อนๆมาดู หนึ่งเดียวในโลกค่ะ เสลี่ยงหยกค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆลองอ่านประวัติกันดูนะคะ เสลี่ยงหยกนะคะมรดกแดนมังกรหนึ่งเดียวในโลก เดี๋ยวให้ดูความงดงามนะคะนี่ ของจริงนะคะอันนี้คือของจริงเลยเขาเก็บรักษาไว้อย่างดีเลยนะคะ ดูสิคะเนี่ยสวยงามมากเลยอะ เมื่อก่อนจะต้องมีเจ้านายนะคะชนชั้นสูงเคยนั่งอยู่ที่นี่แน่ๆเลยนะ สวยจริงๆค่ะ เราจะไปต่อกันที่อุทยานดอกไม้ค่ะ จ้า ไปแล้วค่ะเด็กๆอุทยานดอกไม้รอเราอยู่ด้านหน้าค่ะ ข้างในร่มรื่นนะคะ วันนี้อากาศดีมากเลยอะแดดไม่แรงนะ โอ้โหนี่ค่ะ เราถึงที่แรกนะคะโอ้โหดู พ่อน่าจะเหนื่อยแล้วค่ะตอนนี้ <laughs> โอ้ ไปแล้วค่ะสามพ่อลูก <laughs> โอ้เด็กๆนี่ค่ะเพื่อนๆดู อ่าพี่สาวไปหาผีเสื้อวิน่ารักมากเลยผีเสื้อกับดอกไม้เห็นไหมคะโอ้พี่สาวของเรามินดาไปหาพี่สาวสิ อ่ายืนคนละมุมกันเลยอยู่กับผีเสื้อนะ
เข้ากันเลยเนี่ย
โอ้โหสวยมาก ข้างในจะตกแต่งเป็นโซนดอกไม้ค่ะสวยงามมากเลยอ่ะ โอ้โหพี่สาวตรงนี้สวยมากเลยลูกมา โอ้โห โอ้ตรงนี้เป็นมือมือใหญ่มือทองคำ <laughs> เด็กๆกำลังสนุกกับการเหมือนเหมือนกระจกไหมลูก โอ้ เห็นเงาตัวเองดิกดุกดิกดุกดิกเลยนะคะ โอ้ดูพี่สาวสิดุกดิกดุกดิกเลยอ่ะ ตัวอะไรเอ่ยดูสิมินดา โอ้โหดูดูดูตัวอะไรเอ่ย <laughs> โอ้โหดูเขานั่งแบบ action เลยนะมินดา ใช่ใช่ มีสองตัวนะคะ อยู่ในป่านะเรา อ่า มินดาทางนี้ค่ะมา เร็ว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  มาเร็วค่ะต่อไปไปโรงเรือนที่สองกันนะคะ นี่ค่ะเป็นอุโมงค์ต้นไม้กันเลยนะ ไปมินดาวิ่งตามดิวิ่งตามพี่สาวแล้ว อ่าโซนนี้เป็นป่าดึกดำบรรพ์นะคะเด็ก
แล้วแม่อุ้ม
ๆต้องมีไดโนเสาร์แน่ๆเลยอ่ะมินดานี่ค่ะเราเข้ามาก็เจอตัวแรกแล้วนะโอ้ไดโนเสาร์อ้าปากยิ้มแฉ่งเลยมินดาดูสิ <laughs> นี่ค่ะโอ้โหนี่เด็กๆยืนต้อนรับอยู่ตรงนี้นะคะพี่ไดโนเสาร์ตัวใหญ่ อ่าเด็กๆตรงนี้คอยาวนี่โอ้โหนี่ค่ะ มีหอยแล้วก็นางเงือกเห็นนางเงือกไหม อ่านางเงือกที่อยู่ในท้องทะเลไงนี่โอ้นางเงือกนางเงือกนี่โอ้นี่นางนางเงือกเด็กนะน่ารักเชียว อันนี้เป็นโรงเรือนที่สามค่ะ นี่นะคะ
โซนนี้ดูแล้วเป็นพวกเครื่องจักสานนะคะ แล้วก็นำมาย้อมสีจัดแต่งไว้ในสวนค่ะ สวยงามไปอีกแบบค่ะ
นกแก้ว สองตัวค่ะอ่านี่เป็นนางกินรีนะคะเด็กๆนี่ นี่นะคะ อันนี้เป็นโรงเรือนที่สี่ค่ะน่าจะเป็นท้องทะเลนะเด็กๆชอบนะนี่ โอ้มีเต่าใหญ่นะนกเพนกวินม้าน้ำ โอ้นู่นค่ะสวยงามเลย นี่มินดาเต่าตัวใหญ่
นู่นหิมะหิมะหิมะมีผู้ลูกเหนือ
อันนี้เป็นโรงเรือนที่ห้าค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกระบองเพชรนะคะน่าจะเป็นโซนอ่ะเหมือน
กระบองเพชร
ทะเลทรายนะ นี่ค่ะโรงเรือนที่ห้าแคคตัสนะคะโซนนี้
ไม่ไหน ไม่กินอะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่ค่ะแต่ละโซนนะแต่ละโรงเรือนก็จะแตกต่างกันไปเลยนะคะนี่
ไม่กินอะไรเนี่ย ไม่กินอะไรอ่ะ
นี่ค่ะแคคตัสสีสันสวยงามเลย พ่อเจอมัมมี่นะคะไปดูสิ เด็กๆไปดูมัมมี่แล้ว นี่ค่ะเด็ก
แมมมี่
ๆนี่นะคะด้านข้าง
นี่แมมมี่
โอ้สวยงามนะคะ เด็กๆอูฐอยู่ทางนี้ค่ะอูฐทะเลทราย ไหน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 นี่ไงนี่ไงอูฐพี่สาวอูฐสองตัว เนี่ยค่ะที่อยู่ทะเลทรายนะเด็กๆนี่เป็นโรงเรือนที่หกนะคะโรงเรือนสุดท้ายนะเด็กๆโอ้นี่
โซนนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์งานฝีมือของชาวดอยนะคะ แล้วก็เหมือนจะมีพวกข้าวของเครื่องใช้นะที่สะท้อนถึงวิถีชีวิตของเขาอะค่ะ
โอ้สะพานปูนค่ะเด็กๆกำลังจะข้ามสะพานมีแม่น้ำด้วยนะคะป่ะเดินไปเลยลูกด้านหน้าจะมีของเด็กเล่นอยู่ค่ะป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะเด็ก
ดีมันแดดไม่จัดถ้าแดดจัด
ๆร่มรื่นมากเลยค่ะ ไปเด็กๆไปค่ะ
ไม่มีเด็กเล่นมาแล้ว
นี่พี่สาวมีรถอะไรเนี่ยพ่อ
เวลาคนจะขึ้นไปเวลาไปดูสัตว์ตามไอ้ตามทุ่งหญ้าเอาเป็นหน้าใช่ไหม
อ๋อนี่นี่
เนี่ยที่มีเสือสิงห์
รถเอาไว้ชมสัตว์นะคะนี่เพลาเพลินบุรีรัมย์นะคะ อันนี้เรือไวกิ้งนะคะ อันนี้รถไฟเด็กๆ อ่าโซนนี้เป็นโซนของเด็กเล่นนะคะเนี่ย ด้านโน้นจะเป็นสะพานค่ะ แบบว่ามาเป็นหมู่คณะนะ เป็นกิจกรรม adventure ค่ะ นี่ อ๋อ น่าสนุกเลยนะคะ แต่เรามีเด็กๆมาน่าจะไม่ไหวนะคะ อันตรายเนาะ อันนี้น่าจะเป็นเรือนนะคะ แบบสมัยน่าจะรัชกาลที่ห้าหรือเปล่า ดูสวยงามมากเลยอะค่ะ เดี๋ยวเราจะข้ามสะพานไปกันต่อนะคะ นี่ค่ะรัชกาลที่ห้าของเรานะคะ ด้านนู้นมีศาลาริมน้ำด้วยอะค่ะโหบรรยากาศดีมากเลยอะเพื่อนๆ ไปค่ะ เดี๋ยวเราเดินขึ้นสะพานไปกันนะ เด็กๆเดินล่วงหน้าไปก่อนแล้วค่ะ สวยงามนะคะ บรรยากาศดี ดูสิคะ ดูเรือนหลังนี้สิ ชอบมากเลย นี่ค่ะศาลาริมน้ำ ไปกันต่อค่ะ โน่นค่ะเด็กๆ เดินถึงตรงโน้นกันแล้วค่ะ พ่อพาเด็กๆเข้าตรงนี้ค่ะ ลงเล่นการเรียนรู้พิพิธภัณฑ์ของเด็กค่ะ วันนี้ค่ะร้านค้าจิ๋วร้านค้าโบราณสมัยก่อน นี่พี่ชมีเห็นไหม <laughs> เนี่ยสมัยก่อนเป็นอย่างนี้เลยลูก สมัยยายจ๋าตาจ๋าเห็นไหมคะ นี่ค่ะเพื่อนๆดูนี่โอ้นี่ห้างทอง โอ้ห้างทองนะคะ นี่นี่มีขวดเป๊ปซี่ด้วย ดูสิคะนี่ร้านค้า โอ้วินเทจมากเลยอ่ะ อันนี้ร้านตัดเสื้อนะคะ <laughs> เนี่ยพี่สาวฮอนฮุกตาโตค่ะ
แม่ใจจริง
โอ้อันนี้น่าจะเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวนะคะ ดู จะมีเห็นไหมมีถ้วยก๋วยเตี๋ยวด้วย <laughs> นี่นี่ร้านขายกาแฟค่ะ coffee พี่สาวเห็นไหมคะ coffee
ให้ถึงมีรูปมนุษย์ไม้ด้วย
นี่เขาทำมาจากไม้ค่ะ
ฮะให้ถึงมี
เนี่ยพี่สาวอันนี้เป็นเครื่องเล่นแผ่นเสียงเมื่อก่อนนะ สมัยก่อนดูสิ โอ้นี่เพื่อนๆดูหาดูยากแล้วนะคะ นี่นะ โอ้นี่ดูไมโครโฟนตัวนี้ค่ะ เก่าแก่มากเลยอ่ะ <laughs> นี่เนี่ยพี่สาวเนี่ยคือไมโครโฟนนะคะลูก <laughs> โอ้พี่เชยมีของเราจะร้องเพลง เนี่ยตะเกียงโบราณค่ะ ตะเกียงโบราณนะ เด็กๆดูไว้นะคะ อันนี้เครื่องพิมพ์ดีดค่ะ สมัยนี้น่าจะไม่มีแล้วค่ะ ไม่มีแล้วนะ <laughs> น่าจะเป็นโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์กันหมดแล้วค่ะ ดูสิคะบรรยากาศรอบๆนะ ของเก่าค่ะ เก็บไว้ อันนี้โทรศัพท์นี่นี่นี่ โอ้นี่นะคะ เด็กๆโทรศัพท์สมัยก่อนนะ อันนี้วิทยุค่ะ วินเทจมากเลยอะ เดี๋ยวจะพาไปดูโซนบ้านแมลงนะคะ ไปดูข้างในกันนะ โอ้โห ผีเสื้อตัวใหญ่ นี่เป็นผีเสื้อที่เขาสตาร์ฟไว้นะ ของจริงนะคะเด็กๆ โอ้ ถ้าไม่สตาร์ฟนี่ไม่มีดูแล้วนะ อันนี้น่าจะเป็นแมลงทับนะคะ นี่เขาจะมีความเงาๆอย่างนี้นะ แมลงทับ เนี่ยค่ะเป็นโซนแมลงนะ เขาจะสตาร์ฟไว้นะคะ ตรงนี้เป็นจักจั่นค่ะเด็กๆ นี่จักจั่น โอ้โห ตรงนี้ตัวใหญ่มากเลยค่ะเด็กๆ นี่ตรงนี้ผีเสื้อ ผีเสื้อ สวยงามค่ะ ของจริงนะเด็กๆ โอ้เยอะแยะเลยค่ะ เหล่าแมลงต่างๆนะ โอ้ยตรงนี้สวยงาม ดูสิคะ สตาร์ฟไว้ โอ้นี่ตัวใหญ่ นี่ค่ะ โอ้ตัวใหญ่เลยอะผีเสื้อสองตัวนี้นะ โอ้ตัวนี้สวยงามค่ะนี่ โอ้ตัวนี้ยังแบบสีสวยอยู่เลยอะค่ะ โอ้ตัวนี้ปีกยาวมาก <laughs> อ๋อดูสิคะ บินวนเล่นกันน่ะ เหมือนยังมีชีวิตอยู่เลยนะคะเนี่ย อันนี้ตัวอะไรเอ่ย โอ้ตัวเบ้อเร่อเลยค่ะเนี่ย อันนี้ก็เป็นแมลงปีกแข็งนะคะ โอ้อันนี้มีแมงป่องด้วยอะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เด็กๆดูนะ นี่แมงป่องอันตรายมาก โอ้โห ตรงนี้มีแมงมุมด้วยนะคะ
ต้องบอกว่าที่นี่เป็นแหล่งเรียนรู้แล้วก็ท่องเที่ยวได้อย่างครบเลยนะคะสำหรับวันนี้สองสาวต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้ามีความสนุกมาฝากแบบนี้อีกแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดี